มาครับผมกับแพ็ค diamond นะ ก็มีอยู่สามใบหลักๆนะครับ กันแตกห้าล้านล้านเลยโอ้ถูกใจสายตีบวกแน่นอน คูปองลดภาษีทุกคลาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินเก้าล้านล้าน ก็เดี๋ยวมาดูเป็นแนวทางแล้วกันนะเพื่อนๆ ว่าเป็นยังไงครับสำหรับ diamond เดือนนี้นะ ก็ขอให้น้องปันปันโชคดีแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์น้องปันปันด้วยนะ ไปทีละใบแล้วกันนะครับ สั้นๆครับคลิปนี้สามใบเท่านั้นนะครับ กดที่เลขหนึ่งไปครับ ขอเป็นแบบแดงๆมา โอ้ยเขียวๆกองหลัง เอ้ยบลองว่ะ โอ้โหบองเจ็ด ถ้าแปดก็เกือบสิบเอาไปเป็นอะไรก่อนน้องนะครับเอาไปเป็นอะไรก่อนเผื่อได้ตีตัวอะไรในอนาคตนะเออตัวนี้ก็ร้อยยี่สิบสองก็เอาไปตีได้นะครับ การ์ดใบนี้เจ็ดแปดนะเฮียถ้าอย่ามาเจ็ดนะมึงขอร้อง ให้น้องกูรวยเหอะ ใบที่สอง ขออนุญาตร่ำรวย จี อาร์ ยู อังกฤษแบ็คขวา อาร์เซนอล เออ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้
เอ้ย ความหวังมันอยู่ที่ใบสุดท้ายแล้วว่ะ หนึ่งเดียวของเราครับใบนี้โอ้โหเจ็บปวดเหลือเกิน ซี ยู เจอราด ฮีโร่อาซา มาหน่อย จี อาร์ ยู กองหน้าเฮ้ยตำนานเหรอ แล้วเป็นโครเซ่ ล้านแปด โอ้หนักจริงหนักจริง ปวดหัวเลย ก็สำหรับแพ็ค diamond เดือนสิงหา ก็ตามนี้นะครับผมใครอยากจะเปิดก็เปิดนะ
A few moments later.
รีวิวแพ็ค diamond นะต่อจากน้องปันปันเลยนะอันนี้ไอดีผมเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาเช็ค rate ดูว่ามัน เหมือนกันหรือเปล่านะครับ emerald ก็จะเป็นสี่ล้านห้านะครับแล้วก็การ์ดสามใบเหมือนกันเป็นห้าถึงแปดการันตีบวกแปดแล้วก็หกถึงแปดนะครับ แพ็คนี้ จัดให้แบบเน้นๆขอเปิดทีเดียวแล้วกันเนาะ สำหรับแพ็ค สองพัน ครับ rate จะ ดีกว่าหรือว่าแย่กว่าน้องปันปันครับ ม่วงมาเลยสเปน ซี เอ็ม โอ้โหน่าจะแย่ว่ะน้อง ปาเลโคสองล้านเจ็ดเอ้ย แพงกว่านะเนี่ย <laughs> แพงกว่าน้องปันปันเฉยว่ะ โอ้แต่แบบเป็น ยู ที นะครับสองใบแล้วก็ โยวิดนะครับ ซี ยู หนึ่งใบนะครับโอ้แพ็คสองพันคุ้มกว่าเฉยครับ ต่อมาที่ diamond แพ็คแล้วกันนะครับขอดีกว่าโคเซ่อะแพ็คนี้ <laughs> ทีละใบแล้วกันครับขอเป็นชมพูชมพูได้ไหม จี อาร์ ยู อีกแล้ว สเปนกลางลุก เป็นอีสโกหกล้านโอ้โห ออกบวกแปดซะงั้นน่ะนี่มันเกมมันมันจงใจให้พี่มาขยี้น้องมาเนี่ย อะไรครับเนี่ย ไปต่อครับใบที่สองของแพ็คไดมอนด์ โอ้เหลืองมาเลย กลางรับว่ะ แล้วเป็นบวกแปดอีกแล้วไอตัวนี้มันไอตัวนี้มันตัวเก่งของ อี พี เลยนะกองกลางอะ รูปร่างดียิงแรงนะครับ แล้วใบสุดท้าย การันตีบวกแปดแน่นอน ขอเป็นฮีโร่ได้ไหม ซียูฝรั่งเศส ซี ดี เอ็ม โอ้กองเต้เหรอ เอ็นโคโลเจ็ดล้าน ยังอยู่ใน range ที่แบบว่าดีอยู่นะ diamond pack ใน ไอ ดี ผมเองนะครับผม <laughs> คนละโลกกันเลยอ่ะ โอ้มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ มันเป็นไปแล้วอ่ะน้องประมาณนี้ครับสำหรับ diamond pack เดือนสิงหานะครับรีวิวให้ดูสอง ไอ ดี ที่ <laughs> มีความต่างกันเหลือเกิน อีกสักรอบละกันน้อง มันคือตัวที่พี่ตามหามานาน หนึ่งในขุนพลชุดแชมป์ ยู ซี แอล สองพันสิบห้า และนี่คือ อีวานราคีติดครับผม เอ๊ะเดี๋ยวมันได้อีกรอบหนึ่งนะเนี่ย เอาอีกสักรอบไป สุดท้ายแล้วน้องหมดแล้ว ขอละ กาลีน่า ไป อีวานราคิติดครับผม เปี้ยงโอ้โห ร้อนจี่พี่จ๋า ไม่ไหวแล้ว ขออนุญาต รับราคิติดบวกเก้า วันนี้ครับผม <laughs> พี่ขอเหอะน้องวันนี้แตกรัวๆคือถ้ามันจะติดก็ต้องมึงแล้วล่ะมาคัด มันจะเป็นใครไปไม่ได้แล้วน้อง นิ่มๆมายังไง ยังไงโอ้ ไอ้เหี้ย แรดฟอร์ดไม่มาลาคิติดก็อาจจะมานะ เอ้าเดี๋ยวรอขายออกก่อนนะน่าจะได้เห็นหน้าเพจนะติดไม่ติดยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เหนื่อยแล้วนะประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆเลย
เปิดแพ็คมาเจอไฟเย็น คำร้องแทบจะเป็นบ้าตาย อยากแลกเปลี่ยนทุกสิ่งให้หายไป แล้วกลายเป็นเมสซี่จะเป็นไปได้ไหม